ไปเที่ยวลาวกันค่ะทุกคนทริปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวเวียงจันทน์แล้วก็วังเวียงนะคะ ในช่วง Green Season นะคะทริปลาวครั้งนี้จะเป็นยังไงพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
ทริปนี้เราออกเดินทางกันแต่เช้าด้วยสายการบิน Air Asia บินตรงจากดอนเมืองถึงเวียงจันทน์เลยค่ะ เช้านี้ก็มาเติมพลังกันก่อน แต่จริงๆแล้วเราสามารถสั่งอาหารบนเครื่องได้นะ ซึ่งพลอยสั่งเป็นชานมไข่มุกค่ะ seat ที่พลอยนั่งเป็นโซน hot seat นะคะ และเขาจะแจกใบตมบนเครื่องเลย ใบตมจะมีทั้งภาษาลาวและภาษาอังกฤษ เวลากรอกต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ หลังจากรับกระเป๋าแล้วก็รีบหารถเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟลาวจีนค่ะทุกคนพลอยนั่งเป็นแท็กซี่นะคะ เพราะว่ามันสะดวกและรวดเร็วมากค่ะ
มื้อแรกในลาวนะคะ จัดไป
ครับ
<laughs>
10,000
และนี่ก็คือสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ค่ะทุกคน กว้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็ระบบการทำงานก็จะเหมือนสนามบินเลยนะคะ มีการ Security กระเป๋าที่ตรงนู้นนะ พวกวัตถุไวไฟอะไรเงี้ย เจอในกระเป๋าเขาก็ให้เอาออกนะนี่ ก็คือโดนเปิดกระเป๋าไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ มีห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็แบบพวกสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่นน้ำดื่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีร้านค้ามีป้ายอยู่นะ แต่ยังไม่เปิด แล้วเราก็มานั่งรอรถไฟกันตรงนี้เลยค่ะ
นั่งรอไม่นานก็ถึงเวลาไปขึ้นรถไฟแล้วค่ะ เดินไปตามโบกี้ที่เราจองตั๋วมาเลยนะคะ ด้านในรถไฟมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า หรือว่าห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านมากเช่นกัน รวมไปถึงเขามีขายขนมและเครื่องดื่มบนรถไฟด้วยนะ หลังจากนั้นก็มานั่งดูวิวเพลินๆตามข้างทางได้เลยค่ะ ช่วงที่พลอยไปลาวเป็นช่วงหน้าฝนพอดี ก็จะมีต้นไม้เขียวขจีแบบนี้เลย ที่นั่งสะอาดสะอ้านมีที่ให้ทำงานด้วยนะคะ มาถึงวังเวียงฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะ ทริปนี้พลอยพักกันที่โรงแรมอมรีวังเวียงค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถสำรองห้องพักและจองรถรับส่งจากทางโรงแรมได้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งรถมารับเราถึงสถานีรถไฟเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ห้องที่พลอยพักกว้างขวางมากเลยค่ะทุกคน เหมาะมากๆเลยที่จะมาพักผ่อนนะคะ ยิ่งวิวจากห้องพักเนี่ยคือสวยไม่ไหวเลย ตอนเช้ามีหมอกมาทักทายด้วยนะ สิ่งที่มีให้เห็นเยอะมากๆในวังเวียงเลยนั่นก็คือร้านโรตีและร้านแซนด์วิชค่ะทุกคนหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่จะมีร้านให้เลือกหลายร้านมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินเลือกตามข้างทางได้เลย เมนูก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่signature ของแต่ละร้านค่ะ
แซ่บ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ข้าวจี่
ฮอกกี้
เออเขาเอิ้นแซนด์วิช
แซนด์วิช
เออแซนด์วิช ฝรั่งเขาว่าแซนด์วิช คนลาวเขาชื่อปาเต้
หอมมากเลยค่ะ ขอลองนะ
อืม อืม อืม
มันก็จะมี หอมใหญ่ มีกระเทียม มีไส้กรอก มี เบคอนแล้วพวก ซอสมะเขือเทศ
โปะด้วยไข่
สั่ง โปะด้วยค่ะ มีชีสด้วยค่ะ หน้าก็จะสั่งได้ตามนี้นะ
การท่องเที่ยวในเมืองนี้เพื่อนๆสามารถซื้อทัวร์หรือจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์แบบเราก็ได้นะคะ ไม่รวมน้ำมันนะคะ เรทราคาก็ประมาณนี้เลย ร้านจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เราเยอะมากเลยค่ะ
เช้านี้เราก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ
ทำไม
แล้วก็ได้แผนที่จากร้านมาค่ะ
ขึ้นมา
แล้วก็นี่เลย มอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราในวันนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวในเมืองกัน
หลังจากตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พาน้องไปเติมน้ำมันกันค่ะทุกคน การหาปั๊มน้ำมันในวังเวียงสำหรับเราเนี่ยแอบยากเหมือนกันนะ เพราะกว่าจะหาปั๊มเจอก็กินเวลาไปเกือบ 10 นาทีเลยค่ะ หลังจากเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิด Google Map ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในวังเวียงได้เลยค่ะ แต่การขับขี่มอเตอร์ไซค์ในวังเวียงเนี่ยแอบเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถนนบางส่วนยังเป็นดินแดง ถนนบางส่วนยังเป็นกรวดอยู่เลยค่ะ และถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง Green Season หรือช่วงหน้าฝนของวังเวียงนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ทริปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยคือเราจะได้เห็นวิวที่อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติสองข้างทางแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ระหว่างทางนะทุกคนมันก็จะมีให้ต้องปีนบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะ ถ้าไม่พร้อมแบบเราก็ข้างล่างมีรองเท้า ให้เช่านะคะ คู่ละประมาณ 20 กว่าบาทเนาะพี่โอ ประมาณ 20 กว่าบาทค่ะ 10,000 กีบ ไปค่ะ นี่คือ เส้นทางที่เราต้องขึ้นไปผาหนามไซ ตอนนี้พลอยมาถึงที่ผาหนามไซแล้วค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่เหนื่อยแต่คุ้มค่ามากเลยดูวิวข้างหลัง สวยมาก และตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เป็น จุดถ่ายรูปหลักของที่ผาหนามไซเลยนะทุกคน ระยะทางการเดินอะปกติแล้วถ้าเดินเก่งๆหน่อยก็ 25-30 นาทีเนาะ แต่ว่าพลอยเดินช้ามากทุกคนก็ เกือบชั่วโมงเหมือนกัน ไปแล้วเดี๋ยวเราลงไปลุยกันต่อ
อยู่ในลาวใครเขากินส้มตำกันคะทุกคน สิ่งที่หาได้ง่ายกว่าส้มตำมากๆนั่นก็คือร้านปิ้งย่างหรือหมูกระทะนั่นเองค่ะทุกคน เราจะบอกว่าที่เนี่ยมีร้านปิ้งย่างให้เลือกเยอะมากเลยนะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารเย็นของเราค่ะ
มาถึงนะคะก็ชิมน้ำซุปก่อนเลยทุกคน อุ๊ย ดีค่ะ คือร้านนี้เป็นร้านที่โรงแรมแนะนำมานะคะ เป็นร้านมิตรภาพสิ้นดาดนะคะ สิ้นดาดของที่นี่ก็แปลว่าปิ้งย่างอะไรแบบนี้นะทุกคน น้ำซุปดีค่ะ แล้วก็ หมูกระทะของที่นี่นะโซนวังเวียงอ่ะจะขายเป็นกิโล ไม่ได้ขายเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะร้านหมูกระทะในวังเวียงก็จะมีค่อนข้างหลายร้านนะทุกคนก็ลองเลือกดูเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ น้ำจิ้มของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบถั่วๆหน่อยทุกคนเดี๋ยวเราชิมกัน เหมือนน้ำจิ้มถั่ว ไม่ใช่น้ำจิ้มถั่ว มันนัวๆมันมีความถั่ว มันกลมกล่อมค่ะ มันไม่ใช่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้เนาะบ้านเรา <laughs> เขาก็จะให้เป็นนี่นะคะ พริกกระเทียม มะนาวค่ะทุกคน ที่นี่มะนาวจะถูกนะคะ เขาก็เลยจะให้มะนาวค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวเรามา เติมพริกกระเทียมกันก่อน น้ำจิ้มรสชาติดีมาก